ก็โอเคครับผมก็กราบสวัสดีเพื่อนๆกันด้วยครับสวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะครับผม วันนี้ครับผมมาอยู่กับพี่โจ้ครับผมช่อง IS Spin ครับ Spin คูณ2หรือเรียกง่ายๆว่าขับของคนรักในการปั่นนั่นเองครับวันนี้ครับมา วันนี้พานัวๆกับสาวถ้ำกันสักหน่อยครับผมไม่ได้จัดนานแล้วนะฮะ โอ้ยลมมันตีครับยังไงต้องกราบขออภัยด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆที่เข้ามารับชมใหม่กันด้วยครับอย่าลืมกดแชร์และกดไลค์กด Subscribe ครับผมเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ อย่าลืมที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยครับเวลามีคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดกันนะครับมาครับวันนี้สาวถ้ำฮะมีให้ซื้อฟีเจอร์เกมด้วยนะครับเกมนี้ สาวถ้ำครับไปลองเชิงกันที่ชิมลางกันที่ bet 1 บาทกันก่อนดีกว่าครับมา ไปครับ ยังไงต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าคลิปนี้ครับจัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับไม่แนะนำให้น้องๆที่อายุต่ำกว่า 18 ปีหรือว่าผู้ที่มีภาระทางการเงินเล่นหรือทำตามเลยนะฮะ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนครับไม่มีภาระทางการเงินนะครับแนะนำว่า ค่ายเกมที่พี่โจเล่นอยู่นี่นะครับผม วิบวาวาวับหรือเปล่าครับเป็นไงครับผมแตกง่ายมากๆครับและที่สำคัญครับ เพื่อนๆนะฮะพี่ๆน้องนะยังสามารถขอช่วงเวลา bonus time นะหรือว่าช่วงเวลาแตกได้ที่พี่ๆแอดมินคนสวยกันเลยนะครับ บอกเลยว่าค่ายเกมที่เล่นอยู่ณตอนนี้เวลานี้เลยครับแตกง่ายที่สุดแล้วครับเขาปรับอัตราชนะเพิ่มอีก 200% กันไปเลยครับผมบอกเลยว่า แตกรัวๆครับนัวๆกันไปเลยครับมาดูฮะฟรีเกมรอบนี้ฮะรอบแรกของสาวถ้ำนะครับเกมนี้ เชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนน่าจะเคยผ่านสมรภูมิรบกันแล้ว <laughs> ใช่ไหมครับผม และที่สำคัญก็น่าจะเคยหมดกับเกมนี้มาแล้วนะฮะเชื่อว่าเพื่อนๆน่าจะเคยมีแบบนี้นะฮะ แต่ดูครับมาครับ วันนี้ครับเราจะหมดหรือไม่หมดต้องไปดูฮะแล้วโอเคครับหน้าม่วงไปครับแล้วคิงหรือเปล่าไม่ได้คิงนะได้หน้าเขียว3แถวฮะ สวยงามครับดอกนี้ไปเลยฮะแล้ววายขึ้นมาดอกนี้ยังไงโอ้โหไม่ได้ครับ ไปครับเงินรางวัลระดับ super mega 114 บาท ดูฮะตัวคูณ 22 แล้วนะครับผมเดี๋ยวดูว่าจะได้ใช้หรือเปล่านะฮะ เอาเลยครับผมตอนนี้ติดแล้วฮะเครื่องติดแล้วนะครับผมได้มาอีก22 บาทครับ ดูฮะทุนเราแค่300เท่านั้นนะ309 บาทครับผม ตอนนี้เราบวกมาที่100กว่าบาทแล้วนะ แล้วคิงมาไหมไม่มาว่ะ ไปครับเงินรางวัลระดับ super mega 55 บาทครับสวยงามครับตามท้องเรื่องเลยนะ มายังไงต้องขอย้ำอีกสักหนึ่งรอบแล้วกันนะครับผมว่าช่องทางการติดต่อของพี่โจนะครับผมไม่ว่าจะเป็นช่องทางของ YouTube Facebook Instagram Telegram ครับรวมไปถึงในส่วนของทางด้านของ LINE Official ครับ ก็สามารถติดต่อเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผม แล้วขอย้ำทุกคลิปเลยอาจจะพูดซ้ำๆทุกคลิปนะฮะว่าไม่มีการแจกเครดิตฟรีนะครับผม ขอย้ำนะครับ อันนี้ต้องบอกว่าเพื่อนๆบางคนอาจจะยังไม่รู้นะฮะ ยังไม่มีการแจกเครดิตฟรีนะครับ มา ไปเรื่อยครับมา สาวถ้ำนะถ้าเวลามันจ่ายมันจ่ายจริงๆนะครับแต่ถ้าเวลาไม่จ่ายบอกเลยเพื่อนๆครับผมกุมขมับครับผม เอาละฮะ4ตัวจ่ายครับผม scatter หรือเรียกสั้นๆว่าได้ free game นั่นเองนะฮะ ก็อย่าต้องมาดูว่า free game รอบนี้จะได้เท่าไหร่นะ มาดิมา หลักการในการปั่นไม่ยากนะครับเพื่อนๆก็ ทุนหลักร้อยให้เดินหลักบาทนะครับผมแต่ถ้าทุนหลักพันให้เดินหลักสิบครับ แต่ถ้าทุนหลักหมื่นหลักแสนแล้วแต่เพื่อนๆเลยครับผมเอาที่สบายใจกันเลยครับผม ชอบ bet ไหนไป bet นั้นครับ แต่ถ้าวันนี้ถ้าสำหรับเพื่อนๆคนทุนน้อยนะครับแนะนำครับเล่นสาวถ้ำทุนสัก100-200ก็สามารถปั่นได้ครับ ค่อยๆปั่นครับใจเย็นๆนะเราเล่นเอาตังค์นะครับไม่เล่นเอามันมีสติครับ ยังไงก็คลิปนี้อาจจะมีภาพและเสียงนะครับผมที่มันอาจจะเป็นที่ไม่เหมาะสมเลยนะครับยังไงก็ ใช้วิจารณญาณกันสักนิดนึงครับผมรับชมเพื่อความบันเทิงนะครับผมชื่นชอบดูคลิปนี้ให้จบครับบอกเลยว่าได้อะไรดีๆกลับไปแน่นอนฮะแต่ถ้าไม่ชื่นชอบครับผมไม่ชอบไม่อะไรครับผม ไม่ว่ากันครับผมแนะนำให้ปิดคลิปไปเลยครับหรือว่า รับชมผ่านๆก็ได้นะครับ ไม่กินไม่เที่ยวแวะมาเยี่ยวก็ยังดีนะครับผม <laughs> ไม่ใช่นะฮะ พูดไปเรื่อยครับผมมา ไปครับคูณ24แล้วกับเงินรางวัลรวมอยู่ที่156บาท จัดได้ครับ ไปกันได้ครับอัดกันเลยครับสาวถ้ำนะครับมา แต่ละคนก็จะมีสูตรเทคนิค ของแต่ละคนกันอยู่นะครับผมแต่ถ้ามีเพื่อนๆนะครับมีเทคนิคอะไรดีๆครับก็ บอกเฮ้ยพี่โจ้ปั่นแบบนี้เข้าแน่นอนอะไรอย่างเงี้ย คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยครับผมแต่ถ้า เกมไหนมันไม่น่าเล่นยังไงก็คอมเมนต์มาบอกกันด้วยครับจะได้ไม่ไปตามนะครับผม มา ไปเลยครับมา ลุยครับมาสาวถ้ำครับ สาวถ้ำนะบอกหลายคลิปแล้วครับผมสาวถ้ำนะไม่สาวนาเกลือครับผม และที่สำคัญนะช่วงนี้ของค่าย PG ครับเขาออกเกมใหม่มาเยอะแยะมากมายเลยนะครับยังไงก็ฝากเพื่อนๆไปจัดไปจับไปจองไปเล่นกันได้เลยครับผมบอกเลยว่าเกมใหม่ของค่าย PG ครับแตกง่ายมากๆครับโอ้โหแล้วดอกเมื่อกี้หน้าน้ำเงิน ขอย้ำครับว่ายังไงก็เงินรางวัลก้อนโต แล้วดูครับเพื่อนๆมานะฮะ 1,191 บาท เอาเลยครับผม มาดีแบบนี้ครับสาวถ้ำขอขยับ bet เป็นที่ bet 10 บาทเลยแล้วกันนะครับ มาดีแบบนี้ครับรอช้าอยู่ใหญ่ครับไป bet 10กันเลยครับ นี่ฮะดูลาดราวแล้ววันนี้น่าจะมี 2,000 บวกแน่นอนครับ ถ้าไหลๆมาดีๆแบบนี้ครับไปเลยครับ แล้วดูฮะตัววายขึ้นตัวโตแบบนี้ครับสวยงามครับดอกนี้ หน้าเขียวซ้ำอีกครับ หน้าเขียวซ้ำอีกหนึ่งรอบครับผมมาเลยฮะ โอ้โหดอกนี้259 บาทครับเงินรางวัลก้อนโต โอ้โหต้องบอกว่าค่ายเกมที่เล่นอยู่ตอนนี้บอกเลยว่าแตกง่ายมากๆครับ สนใจกดที่คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยครับปักหมุดไว้ให้แล้วนะครับผม อยากรู้ว่าพี่โจเล่นอยู่ค่ายไหนครับกดมาได้เลยครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ เอาดิฮะ ต้องบอกว่าสวยงามมากๆครับ แต่ละดอกวันนี้ของสาวถ้ำนี่บอกเลยว่าเน้นทุกดอกครับ แล้วบอกเลยว่าหนักทุกเม็ดเลยนะฮะ ไปครับหน้าม่วงสวยๆครับดอกนี้ครับแล้วหน้าน้ำเงินหรือเปล่าไม่ครับ โอ้โหวายขึ้นสวยๆครับถ้าวายมันขึ้นตรงกลางแบบนี้ครับ แถวกลางแบบนี้ถ้ามันเชื่อมแถว1กับแถว3นะโอ้โหบอกเลยฮะยังไงก็ได้ครับ ต้องบอกว่าเวลาการจ่ายตารางการจ่ายของเกมนี้นะครับก็จะไล่จากทางด้านซ้ายไปขวานะครับเพราะบางคนเพื่อนๆบอกเฮ้ยเนี่ยผมได้อย่างเงี้ยทำไมมันไม่ได้ครับบอกเลยว่าไม่ได้นะครับ เกมนี้จะเรียงจากซ้ายไปขวานะครับเนี่ย <coughs> ตัวอย่างเลยนะครับต้องบอกว่าอันนี้ขอนอกเรื่องสักนิดนึงขอแนะนำเพื่อนๆผู้เล่นใหม่สักนิดนึงนะครับสำหรับ เพื่อนๆที่ยังไม่รู้นะฮะเนี่ยครับ หน้าน้ำเงินหน้าน้ำเงิน ถ้าได้หน้าแถวเนี้ยเราก็จะได้นะครับมันก็ได้แบบเป็น6แถวเลยเพราะมันเรียงต่อนะฮะแต่ถ้ามัน เนี่ย นับจากด้านซ้ายไปขวานะครับเอาง่ายๆครับแต่ถ้าจากด้านขวาไปซ้ายนี่ไม่ได้นะครับเพื่อนๆอันนี้อย่าเพิ่งเข้าใจผิดนะฮะ เพราะบางคนอาจ มีมาท้วงเหมือนกันนะครับอันนี้ต้องบอกขอย้ำอย่างนี้ว่าไม่ใช่นะครับผม ยังไงก็สักนิดนึงครับขอชี้แจงสักนิดนึงแล้วก็เพื่อนๆอาจจะแบบ แบบ เล่นกันแล้วบางทีอาจจะยังไม่รู้นะฮะ บางทีคนไม่เคยเล่นแต่แบบอยากจะลองปั่นดูนะฮะก็ลองดูได้ครับผมอันนี้พี่โจบอกเลยครับผมว่า ใช้ได้จริงครับผมแล้วก็อาจจะเป็นเก็บความรู้เล็กๆน้อยๆฮะสำหรับคนที่สายปั่นนะที่อาจจะยังไม่รู้นะครับผม ไปครับเบ็ด10 บาท ต้องบอกว่ามาดีครับวันนี้ แตะ 2,000 หรือเปล่าครับผมขออีก50 บาท ไม่ได้ครับผมได้มา294 บาทครับไปครับ วันนี้เราตั้งเป้าหมายนะ 2,000 ครับ แต่ไม่รู้จะถึงหรือเปล่านะแล้วฟรีเกมก็หายด้วยนะครับ โอ้โหต้องว่าหายไปนานครับเอาเลยฮะขออีก1ตัวเท่านั้นนะครับต้องบอกว่า จังหวะสับขาหลอกมันมีเหมือนกันนะครับผมโอเคครับฟรีเกมมาครับ เอาเลยครับมา ต้องบอกว่าช่วงหลังนี่เล่นมาสักพักหนึ่งนะไม่เคยได้ฟรีในฟรีเลยนะครับ อยากได้เหมือนกันนะ ไปครับคูณ6ยังไงเอ็ดดอกนี้6แถวนี่นะครับผมแล้วหน้าเขียวสวยๆครับกับ10ดอกนี้ครับเงินรางวัลก้อนโตแน่นอนครับ232 บาทแล้วดูฮะยอดไป 2,000 แล้วเพื่อนๆเอาว่ะ ไปครับ เดี๋ยวดูฮะเวลาการหยุดจะเล่นหรือไม่เล่นไม่ไปต่อยังไงครับ ยังไงขอฝากเพื่อนๆ ดูพี่โจเล่นสักนิดนึงครับผมบอกเลยว่ายังไงถ้าเล่นแบบพี่โจยังไงได้ถอนแน่นอนครับ แล้วช่วงนี้เขาแตกง่ายครับ ไปครับเงินรางวัลรวมรอบนี้อยู่ที่416 บาท เอาว่ะเพื่อนๆ ไปต่อครับเบ็ด10 บาทไป ยังไงยังไง ยังไงขอหน่อยดิมาดิ2,000อย่าเพิ่งหยุดนะฮะอย่าเพิ่งหายไปนะ 2,000 เอาละเพื่อนๆ scatter มาว่ะ มาเลยครับผม มาดูฮะเดี๋ยวว่า10หมุนนี้ครับ บอกเลยว่าสาวถ้ำนะเชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนนะครับผมที่รับชมกันแล้วน่าจะชื่นชอบกันใช่ไหมครับ ถ้าชื่นชอบแล้วอย่าลืมครับผมไปเลยฮะค่ายเกมนี้ฮะที่พี่โจเล่นอยู่บอกเลยว่าแตกง่ายมากๆครับ ดูฮะคอมโบกระจายครับ ดูฮะ มาทุกดอกเน้นทุกดอกครับสาวถ้ำวันนี้ แล้วดูครับเงินรางวัลก้อนโตโอ้โห926 บาทแล้วตอนนี้ครับบวก 3,000 แล้วเพื่อนๆ สาวถ้ำครับ หน้าทอง โอ้โหพระเจ้าครับ แล้วดูฮะตกไม่ยั้งเลยฮะตอนนี้มา 3,500 แล้วฮะนานๆทีจะมากับเขาบ้างนะครับ ลุยครับลุยครับมาเลยฮะ ต้องบอกว่าฟรีเกมนี้ ต้องบอกเลยว่าเหลือเชื่อมากๆนะครับ แล้วนานๆทีกว่าจะได้ด้วยนะครับ ยังไงต้องบอกเลยว่าคลิปนี้นะครับบอกเลยว่า ปังครับปังแน่นอนครับ 1,601 บาทนะครับผมก็คลิปนี้นะครับผมบอกเลยนะครับ พอครับเล่นได้ให้หยุดครับผม บอกเลยถ้าเล่นต่อยังไงเดี๋ยวก็โดนครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับผมก็ที่ชื่นชอบรับชมนี้และคลิปนี้แล้วครับชื่นชอบอย่าลืมกดแชร์กดไลค์และกด Subscribe ครับผม ที่สำคัญนะครับ ฝากค่ายเกมที่พี่โจเล่นอยู่ด้วยนะครับผมบอกเลยว่าแตกง่ายนะครับผมแล้วยังไงก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผมเวลา IS Spin นะครับ Spin คูณ2หรือว่าขับของคนรักในการปั่นมีคลิปใหม่ๆครับเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดกันนะครับอยากเล่นอยากให้พี่โจเล่นเกมไหนอยากดูสูตรไหนเทคนิคไหนครับคอมเมนต์ใต้คลิปเข้ามาพูดคุยกันนะครับผมยังไงคลิปนี้ขออนุญาตขอตัวลากันไปก่อนแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ